ข้างหลังนะคะ Um, this Thai classical cooking bag is exclusively designed to display the beauty of Trang local style lifestyle and the pride of Trang products. Um,
อย่างนั้นได้ เพราะที่นั่น ชาวสวนยางเขามีเป็นร้อยไร่ หรือมีมากแล้วไม่แน่นอนว่ามีคนภาคใต้ไปอยู่ที่นั่นมาก ไม่ต้องพูด เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าสนใจเพื่อนำมาทบทวน ทีนี้ สิ่งที่มีความพยายามในการให้พี่น้องชมพู่แก้วเนี่ยอันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าศัพท์ภาษาบ้านเรานี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ บ้านเรานี่มาตรฐาน ที่เขาเรียกว่าฝรั่งฝรั่งเนี่ย เราเรียกชมพู่เนี่ยเขาเรียกชมพู่นะ เพียงแต่ว่าไอ้ชมพู่ที่เรา ที่กรุงเทพเขาเรียกเนี่ยบ้านเราเขาเรียกชมพู่แก้ว เพราะฉะนั้นไอ้คำศัพท์อย่างนี้ ที่เป็นดอกไม้ประจำชาติของเราเขาเรียกดอกจำปา ก็มีเรียกจำปาเราเรียกจำปาของก็คือเขมรเขมของก็คือเขมร พี่ทำไมถึงมาจำมาเรียกดอกของ แสดงว่าศัพท์ดั้งเดิมเขาเรียกกันอย่างนี้มันหลายคำในภาคใต้เราเป็นศัพท์พื้นเพดั้งเดิมนะครับ เกาะตรังนี้ดูแลโดยดูแลโดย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 ที่หลายหลายคำซึ่งผมเรียนว่ามีจังหวัดเดียว ในประเทศไทยที่ อย่างฮอนด้าเนี่ยผมก็บอกเขาตรงๆแล้วผมเจอผู้จัดการใหญ่แล้วบอกว่าโตโยต้าที่ผมส่งต่อนะเขาดูแลฮอนด้าก็บอกยินดีครับยินดี เขาก็เลยสั่งมาที่ฮอนด้าจากองค์กรอื่นก็มีส่วนร่วมทำไมเราทำธุรกิจมีกำไรทำไมไม่ร่วม ไปร่วมร่วมบริษัทของเราแต่ที่ว่าดีที่สุดก็ต้องขอความร่วม กรีดได้มันตั้งเจ็ดปีปลูกแล้วราคาจะขึ้นจะลงมันหนีไม่พ้นแล้วครับมันไม่ใช่พืชไร่หรือพืชที่ สับปะรดปีนี้ราคา การ แน่นอน การทำให้คุณภาพของการทำเกษตรมีคุณค่าสูงขึ้นแต่ด้วยเทคโนโลยี แผนยุทธศาสตร์ต่างๆนี่ก็พูดถึงเทคโนโลยีที่นำมาปรับปรุงเพื่อที่จะทำให้ราคาพืชผลการเกษตรมีคุณภาพดีขึ้นสูง ที่เรากรีดทุกวันนี้เมื่อรุ่นแม่ผมกรีดรุ่นที่ผมเป็นเด็กนั้น เป็นยางตำเก่ากรีดทั้งวันนะครับ แม่ผมกรีดสวนหลังบ้าน สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเกือบสิบกว่าชั่วโมงที่กรีดอยู่ ได้สิบกว่ากิโลถ้าไปเหนียวนี้ก็เป็นร้อยกิโลนะครับนั้น นี่ก็เทคโนโลยี ได้เงินมาสองล้านแปดร้อยล้านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะยกรายได้จังหวัดตรังเมื่อภาคเกษตรมีปัญหาเช่นนี้ทำอย่างไรการท่องเที่ยวจะได้ที่กระบี่เพราะ เครื่องบินโดยสารต่างประเทศ ลำไยรวมกันไม่ได้จึงต้อง วางแผนปรับปรุงสังเวียน
ไม่เห็นทางที่ทางที่ตรังนะครับ แต่ว่าท่านท่านอาจารย์วิทยากรแต่ท่านอาจจะช่วยเสริมได้เลยนะครับผมไม่เห็นว่าทางทางนู้นจะแนะนำให้พูดอะไรต่อผมจะเล่าเล่าไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ในเรื่องของการที่เรื่องของการตลาด ก็จะทำอย่างไรสินค้าปาล์มไทยเจาะตลาดไปในต่างประเทศได้ครับเราเองก็คุยกับผู้ค้านะครับ
พร้อมค่ะหนึ่งสองสามค่ะอีกภาพค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
พี่น้องที่อยู่ในห้องประชุมครับ เรื่องของการเกษตรบางเรื่องเรานำนวัตกรรมไปใช้กับภาคเกษตรได้ โดยที่สามารถลดต้นทุน
ศักยภาพแล้วก็มีสองประเด็นที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการเกษตรแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็สองสิ่งนี้สำคัญก็มีการพูดถึงการสร้างนวัตกรรมนะคะเพื่อทำให้เราลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้อย่างอุดมศึกษาซึ่งเป็นสถาบันที่ เป็นผู้นำหรือว่าเป็นที่พึ่งพาในเชิงวิชาการได้เนี่ยท่านอธิการ ของ ชาวไทยเราของชุมชนท้องถิ่นในด้านไหนบ้างแล้วก็ อะไรที่พอจะเป็นตัวอย่าง
ท่านรองอธิการบดีท่านรัฐมนตรีผู้บริหาร ท้องถิ่นของจังหวัดตรังและพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็ ที่ พัฒนาขึ้นมา การเกษตรของเราครับต้องเรียนว่า ประเทศไทย จะเป็นอย่างที่ที่มีพื้นที่
อันนี้ปาล์มอันนี้ปาล์มแดงปาล์มใยกล้วยอันนี้เป็นปาล์ม
ประมาณสามห้าล้านวิชา เราเขาจะมาช่วย ที่ ด้านนี้ทางคณะบัญชีศาสตร์และการบัญชี วิทยาศาสตร์และการจัดการนะครับและคณะสถาปัตย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จังหวัดทางบิ๊กซีก็ทางพี่น้องประชาชนที่ต้องการความรู้ ที่นำร่องไปแล้วคือโครงการ พี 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 ซึ่งเป็นรุ่นประชาชน ประเทศแล้วก็ ที่จะเข้าไป เที่ยวภาคใต้ประเทศ นั้นตลาดที่เราต้องเตรียมก็คือ พอเชื่อมั่น ภาพ ก็เราจะร่วมกันเต็มที่นะครับและเราจะเป็น ใช้ความรู้ เนื่องด้วยเทคโนโลยี นะครับทุกท่านที่สาธารณะภาพนะครับ
ค่ะ
เพื่อสร้าง
ข้อเนี่ยจะเป็นข้อข้อบนแต่สมัยก่อนมันจะเป็นข้อแบบนี้
โลก
แต่ใช่ค่ะปัจจุบันจะเป็นเป็นข้อแบบนี้แต่ที่แล้วเพราะว่าบางทีเราเจอไปคว้ากันนะว่าเอออยากไปว่าแต่แล้วก็เป็นข้อแบบ
นั้นเนี่ย ภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้น เรากำลังคณะวิทยาเขตร่วมกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ เป็นมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลของกลางครับ ล่าสุดนะครับ ถ้าดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ซึ่งเริ่มประกาศใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ในเชิงของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อเรามีวัตถุดิบหรือทรัพยากรธรรมชาติตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็รวมถึง
ขอบคุณผู้ว่านะครับก็ที่การเองนะครับมีมากนะครับเรื่องนี้ของเรานะครับนะครับขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเป็นการสัมมนาทางซูมเนี่ยอาจจะมีในเรื่องการที่คิวบ้างนะครับที่ในพูดในเรื่องเดี๋ยวไปเดี๋ยวพิซีกัมพูชานะครับพิซีลาวเรามีช่องทางการค้าขายหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ ใช้โปรแกรมไลน์ใช้ในการสั่งสินค้าสามารถสั่งออนไลน์ใช้มือถือได้ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเองที่บิ๊กซีของเราทำเองวันนี้ดีใจนะครับที่เอ็มอาดาที่ภาคใต้ของเราเนี่ยออกสู่ตลาดโลกนะครับผมเองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมุ่งเน้นสินค้าที่เป็นคาราบนะครับผมเองไปมีส่วนสินค้าที่บริสุทธิ์สินค้าที่ได้ถูกหมดแล้วก็ลูกค้าซื้อได้สบายใจเพราะผมเชื่อว่าคาราบเองเนี่ย เป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่